ถนนสวยวิวข้างทางก็สวยนะครับ พี่น้องครับ บริเวณนี่ก็คือห้วยคล้านะครับ ห้วยคล้านะครับ เป็น เขตติดต่อระหว่างอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษกับอำเภอวังหินนะครับ พี่น้องครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าค่ายลูกเสือศรีสะเกษนะครับ วงเล็บห้วยคล้านะครับ ทางเข้าค่ายลูกเสือนะครับ ทางนี้ก็เป็น สะพานขามลำห้วยคล้านะครับ พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ เขตอำเภอวังหินนะครับ ถ้าขามห้วยคล้านี่ไปนะครับขามสะพานไปฟังผลก็เป็นอำเภอวังหินนะครับ ฟังนี่ฟังที่ผมยืนอยู่นี่เป็นฟังเขตอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ก็คือ ห้วยคล้านะครับ เขตอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หลังจากที่ข้ามสะพานนี้ไปครับ พี่น้องเบิ่งเด้อครับหมองทำมาหากินของชาวบ้านเพิ่นหาปูหาปลาครับพี่น้องหมองนี้เนี่ย เพิ่นมาตึกแหกันนะครับ เคยเห็นมาตึกแหวานแหโอ้ได้ปลาหลายครับพี่น้องครับห้วยคล้า หมองเพิ่นทำมาหากินนะครับ มาหวานแหมาตึกแหหมองนี่นี่ปลาหลายครับพี่น้องครับ ห้วยคล้านะครับ พูดแล้วครับป้ายห้วยคล้าป้ายหน่อยๆทั้งหนาครับ โอ้สวยงามนะครับทั้งนี้ก็มีฟังทั้งนี้นี่ก็เป็นฟังหม่องทำมาหากินคือกันนะครับ ฟังตรงข้ามกันครับพี่น้อง มื้อนี้เก็บภาพบรรยากาศ ของห้วยคล้าพี่น้องได้รับชมนะครับ ข้ามสะพานไปก็เป็นเขตอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับหน้าที่ไส้ ห้วยคล้านี่แหละครับ เป็นกันแบ่งเขตแดนระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอวังหินนะครับ นี่ครับตามป้ายนะครับ เขตอำเภอวังหินนะครับ เลยนี่ไปนี่ก็เป็น วังหินแล้วครับพี่น้องครับ นี่คือห้วยคล้า อำเภอเมืองกับอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ